สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่องเพลินๆของเรา ช่องที่จะนำความรู้และสาระดีๆ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับมีอยู่คู่กับคนไทยมาแต่ช้านาน ซึ่งเป็นเรื่องที่คนไทยโดยทั่วไปได้ยินได้ฟังมาไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับกันหรือเปล่า ในวันนี้ทางช่องของเราจะพาเพื่อนๆไปพบกับอีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับต้นไม้ที่ในหลายๆพื้นที่และหลายๆคนมีความเชื่อว่าต้นไม้เหล่านี้สามารถที่จะไล่ภูตผีวิญญาณได้ หากใครที่ได้ปลูกต้นไม้เหล่านี้ไว้ในบ้านแล้ว เหล่าภูตผีวิญญาณก็จะไม่มารบกวนอีกเลย ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ว่านพัตบะ ว่านชนิดนี้เป็นไม้ใบ มีต้นและใบเป็นสีเขียวอ่อน เหมือนกับต้นขมิ้นอ้อย แต่จะมีขนที่ใบ ทำให้เมื่อใช้มือลูบแล้วจะรู้สึกสากมือ ต้นว่านพระตบะนี้จะนิยมปลูกไว้หน้าบ้าน หรือทางเข้าบ้าน เพราะเชื่อว่าสามารถใช้ป้องกันภูตผีปีศาจได้ดีมากๆ ถึงขนาดที่ว่าแม้แต่ดินที่ใช้ปลูกว่านพระตบะ ก็สามารถนำมาใช้ไล่ผีได้เช่นกัน ว่ากันว่าใครที่ถูกผีสิงหรือถูกปีศาจสิงอยู่ หากเจอสิ่งนี้เข้าไปก็จะเกรงกลัวและหนีไปทั้งสิ้น และเชื่อว่าสามารถใช้ได้กับผีทุกประเภท ทั้งพรายบก พรายน้ำ พรายอากาศ ไปจนถึงผีป่า ซึ่งว่านพัตบะนอกจากจะปลูกหน้าบ้านแล้ว ยังนำมาพกติดตัวได้ด้วย เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้เดินทางปลอดภัย ไม่มีอันตรายใดๆ และช่วยป้องกันผีได้ ต้นหนาดเป็นพืชล้มลุก มีขนละเอียดหนาแน่นคล้ายเส้นไหม ปลายใบและโคนใบแหลม ขอบใบหยิกแบบซี่ฟันหรือฟันเลื่อย ใบมีกลิ่นหอมฉุน มีความเชื่อว่าใบของต้นหนาดนั้นสามารถป้องกันภูตผีปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายได้ โดยจะใช้วิธีนำใบหนาดสดประมาณ 1-2 ใบ พกใส่กระเป๋าในขณะที่ต้องเดินทาง ก็จะช่วยให้ไม่มีสิ่งใดเข้ามาทำอันตรายเราได้ และจะมีการปลูกต้นหนาดไว้ในบริเวณบ้าน เพื่อช่วยป้องกันผีได้ด้วยเช่นกัน เข็มเป็นไม้พุ่ม ลักษณะของดอกจะเกิดจากการรวมกันเป็นช่อๆ มีคุณค่าทางสมุนไพร ดอกเข็มที่ยังตูมสามารถนำมาชุบแป้งหรือนำไปทอดกับไข่สามารถเป็นอาหารได้และนอกจากต้นดอกเข็มจะปลูกประดับไว้เพื่อความสวยงามแล้วอีกหนึ่งสรรพคุณของต้นเข็มที่มีความเชื่อมาแต่โบราณนั่นก็คือต้นดอกเข็มแดงนั้นสามารถป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้เชื่อว่าถ้านำมาปลูกรอบรั้วบ้านจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้เพราะดอกเข็มนั้นก็เปรียบเสมือนของแหลมคมไว้คอยปกป้องและทิ่มแทงสิ่งชั่วร้ายนั่นเอง ต้นมะยมต้นไม้ที่หลายๆคนรู้จักกันดีภาคอีสานเรียกกันว่าหมากยมส่วนภาคใต้จะเรียกว่ายมเฉยๆเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลางความสูงประมาณ 3-10 เมตรลำต้นตั้งตรงเปลือกต้นขรุขระสีเทาปนน้ำตาลแต่กิ่งที่ปลายยอดกิ่งก้านจะมีความเปราะและแตกง่ายติดผลเป็นพวงมีรสเปรี้ยวอมฝาดต้นมะยมนั้นนอกจากจะมีความเชื่อว่าเมื่อนำมาปลูกบริเวณรั้วบ้านจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับเจ้าของบ้านแล้วนั้นยังมีความเชื่อด้วยอีกว่าต้นมะยมนั้นสามารถป้องกันภูตผีสิ่งชั่วร้ายได้ด้วยเช่นกัน โดยจะปลูกไว้ทางด้านทิศตะวันออกเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในตัวบ้านนั่นเอง ทับทิมเป็นผลไม้มงคลของประเทศจีนกิ่งใบทับทิมเป็นใบไม้สิริมงคลที่ใช้ทุกงานที่มีน้ำมนต์ประกอบพิธีโดยจะใช้พรมน้ำมนต์และมีติดตัวเพื่อคุ้มครองกันภัยมีความเชื่อว่าเวลาไปงานศพก็จะให้พกกิ่งทับทิมไว้ในกระเป๋าเสื้อเพราะเชื่อว่าจะช่วยป้องกันวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายหลังจากที่กลับมาจากงานศพได้และอีกวิธีหนึ่งคือหลังจากที่กลับจากงานศพก็จะใช้วิธีล้างหน้าด้วยน้ำที่แช่ใบทับทิมเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่จะตามมาได้ด้วยเช่นกัน และนี่คือต้นไม้ทั้ง 5 อย่างที่เมื่อเราปลูกแล้วสามารถที่จะช่วยไล่ภูตผีวิญญาณได้แล้วเพื่อนๆล่ะครับที่บ้านของเพื่อนๆมีต้นไม้เหล่านี้ปลูกอยู่หรือเปล่าถ้ามีอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกทางช่องของเราบ้างนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ